สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการรายวิชาแสวงหาความรู้อาชีพและธุรกิจในโลกยุคใหม่ครับผมนายสุพันธ์โคคิรีครับ
และดิฉันนางสาวชนชนกอนามวงศ์ค่ะ ธุรกิจขายของออนไลน์นะคะมีความเกี่ยวข้องกับโลกยุคใหม่อย่างไร เรามาดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะโลกยุคใหม่คืออะไร โลกยุคใหม่นะคะเป็นโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในด้านของเทคโนโลยีเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและก็การเมืองค่ะรวมไปถึงวิถีชีวิตของผู้คนนะคะโดยจะเกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเป็นยุคที่เทคโนโลยีนะคะแล้วก็อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทสำคัญในการใช้ชีวิตรวมถึงธุรกิจอีคอมเมิร์ซค่ะซึ่งเป็นการขายของออนไลน์และเป็นหนึ่งในภาคธุรกิจที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วในยุคนี้ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะเราจะมาวิเคราะห์กันว่าโลกยุคใหม่มีกี่ด้านและมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะด้านแรกนะคะก็คือด้านเทคโนโลยีค่ะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะมีการใช้ AI ในชีวิตประจำวันมากขึ้นทำให้กระบวนการการทำงานเนี่ยเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นส่งผลให้อาชีพด้านดิจิทัลเนี่ยเพิ่มขึ้นและอาชีพที่ต้องใช้แรงงานเนี่ยลดลงค่ะอีกทั้งธุรกิจนะคะจะต้องปรับตัวให้ทันเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการทำธุรกิจค่ะ 2นะคะด้านเศรษฐกิจค่ะระบบเศรษฐกิจเริ่มพึ่งพาอีคอมเมิร์ซและแพลตฟอร์มออนไลน์มากยิ่งขึ้นค่ะเช่น TikTok Shop Shopee Lazada ทำให้ผู้ที่สามารถปรับตัวตามโลกที่พัฒนาได้เนี่ยจะได้รับโอกาสทางเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นค่ะ และ3นะคะด้านสังคมมีการเปลี่ยนแปลงของค่านิยมสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาทางสังคมซึ่งเกิดจากการเปิดกว้างทางความคิดแล้วก็ความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจค่ะ
ครับต่อมานะครับด้านที่4นะครับด้านวัฒนธรรมนะครับในโลกครับที่เทคโนโลยีมีความตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับทำให้วัฒนธรรมการใช้ชีวิตนะครับของผู้คนนะครับเปลี่ยนไปครับแล้วก็วัฒนธรรมนะครับก็คือจะเน้นความสะดวกสบายและความรวดเร็วมากขึ้นครับ ต่อมาที่ด้านการเมืองนะครับการเมืองในประเทศนะครับและการเมืองระหว่างประเทศนะครับส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจนะครับและเทคโนโลยีทำให้โลกยุคปัจจุบันนะครับเป็นยุคของการแข่งขันการปรับตัวครับ สุดท้ายนะครับคือด้านของสิ่งแวดล้อมครับเป็นการเปลี่ยนแปลงแนวคิดและพฤติกรรมของสังคมนะครับที่มุ่งสู่ความยั่งยืนและลดผลกระทบต่อธรรมชาติ
ต่อมานะคะเรามาดูอาชีพที่น่าจับตามองกันในโลกยุคใหม่กันค่ะนั่นก็คืออาชีพขายของออนไลน์ค่ะ
ครับสำหรับอาชีพขายของออนไลน์ในยุค Society 5.0 นะครับก็คือเป็นยุคที่มีเทคโนโลยีดิจิทัลหรือว่าปัญญาประดิษฐ์เข้ามาครับผสมผสานกับการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นธุรกิจขายของออนไลน์เนี่ยไม่ได้เป็นแค่การขายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตแบบเดิมแต่จะมีการใช้ AI Big Data หรือว่า IoT เนี่ยเข้ามาประยุกต์ด้วยครับซึ่งในการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าในการขายของออนไลน์ในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะลองยกตัวอย่างอาชีพที่เกี่ยวข้องได้ไหมคะ
ได้เลยครับอย่างอาชีพแรกเนี่ยก็คืออาชีพผู้ขายสินค้าผ่านการไลฟ์สดครับเราเนี่ยจะเห็นการไลฟ์สดผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นเ Facebook TikTok หรือว่า IG ครับ2นะครับก็คือนักออกแบบร้านค้าออนไลน์แบบเสมือนจริงครับ3คือผู้จัดการที่ใช้ AI แล้วก็ Blockchain ควบคุมสต็อกในสินค้าอัตโนมัติครับ4คือผู้ใช้ AI วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าและแนะนำสินค้าที่ตรงใจครับและ5ครับคือผู้พัฒนาธุรกิจขายสินค้าแบบสมัครสมาชิกครับ
ค่ะแล้วมีอาชีพไหนบ้างคะที่มีความต้องการสูงในอนาคตแล้วก็เหมาะกับโลกยุคใหม่
ครับสำหรับอาชีพแรกเลยครับก็คือเป็นอาชีพด้านเทคโนโลยีแล้วก็ AI ครับยกตัวอย่างเช่น Learning Engineer ครับก็คือเป็นผู้พัฒนาอัลกอริทึมให้ AI ได้ทำงานได้ดีขึ้นครับหรือว่าผู้ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีนั่นเองครับต่อมาก็คือ Cyber Security Specialist ครับก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยของไซเบอร์ครับช่วยป้องกันข้อมูลรั่วไหลครับครับสำหรับด้านที่2นะครับก็คืออาชีพ Digital Marketing แล้วก็ Creator ครับอาชีพแรกเลยก็คือเป็นผู้วางกลยุทธ์โฆษณาออนไลน์แบบ Data Driven ครับ 2ก็คือนักสร้างคอนเทนต์และผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของลูกค้าครับ3ครับเป็นอาชีพด้านสุขภาพแล้วก็ไบโอเทคโนโลยีครับยกตัวอย่างเช่นหมอหรือว่าที่ปรึกษาทางการแพทย์ที่ให้บริการผ่านทางออนไลน์ครับหรือว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้ AI ในการวิเคราะห์พันธุกรรมแล้วก็ยาครับ และด้านที่4นะครับก็คืออาชีพด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมครับ คือวิศวกรพลังงานสะอาดเช่นพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าพลังงานลมครับ ต่อมานะครับเป็นที่ปรึกษาธุรกิจที่ช่วยให้องค์กรเนี่ยลด carbon footprint ครับ
ค่ะแล้วเพราะเหตุใดคะอาชีพตัวอย่างที่กล่าวมาถึงเหมาะกับโลกยุคใหม่
ครับสำหรับเหตุผลแรกเลยนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีครับเนื่องจากว่าโลกของเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทำให้ AI แล้วก็ Automation เนี่ยทำให้หลายอาชีพหายไปแล้วก็เกิดอาชีพใหม่ขึ้นครับ2ก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครับผู้คนเนี่ยหันมาใช้แพลตฟอร์มทางดิจิทัลมากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการช็อปปิงออนไลน์แล้วก็ความบันเทิงเสมือนจริงครับ3นะครับก็คือแนวโน้มด้านสิ่งแวดล้อมครับความต้องการพลังงานสะอาดแล้วก็ธุรกิจเนี่ยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นและ4นะครับสุขภาพแล้วก็ไลฟ์สไตล์แบบดิจิทัลครับ ความต้องการบริการทางแพทย์ออนไลน์แล้วก็การดูแลสุขภาพทางจิตมากขึ้นครับ
ต่อมานะคะจะเป็นรายละเอียดของอาชีพขายของออนไลน์ค่ะ
ค่ะในเรื่องความหมายของอาชีพขายของออนไลน์นะคะก็คือจะเป็นการขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตหรือที่เราเรียกกันว่าธุรกิจแบบอีคอมเมิร์ซนะคะซึ่งจะเป็นการขายสินค้าแล้วก็บริการบนเว็บไซต์โดยจะมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นตัวกลางในการเชื่อมข้อมูลเพื่อให้เกิดผลประโยชน์เป็นกำไรเป็นรายได้เสริมหรือว่าเราสามารถสร้างอาชีพได้จากการขายสินค้าออนไลน์นั่นเองค่ะโดยทักษะที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างคือทักษะด้านการตลาดออนไลน์กับทักษะในการสร้างคอนเทนต์ค่ะซึ่งทักษะในการตลาดออนไลน์นะคะก็จะเป็นทักษะที่เราจะใช้ในการทำโฆษณาไม่ว่าจะเป็นบน Facebook หรือว่า Instagram นั่นเองค่ะ ส่วนในการสร้างคอนเทนต์นะคะก็คือเราจะต้องมีทักษะในการ สร้างคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอรวมไปถึงการเขียนบรรยายสินค้าให้มันน่าสนใจแล้วก็น่าดึงดูดลูกค้านั่นเองค่ะ เส้นทางในการสู่อาชีพขายของออนไลน์นะคะก็คือเราจะต้องเริ่มจากการศึกษาแล้วก็หาข้อมูลก่อนค่ะคือเราจะเริ่มจากการศึกษาแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการขายของออนไลน์เช่นเราจะใช้แพลตฟอร์มอะไรในการขายของเราจะทำการตลาดออนไลน์ยังไงแล้วก็บริการจัดการสินค้าร้านค้าของเรายังไงยังไงนั่นเองค่ะ โดยมันจะมี4อย่างย่อยนะคะก็คือเราจะเลือกสินค้าหรือบริการก็คือเราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะขายสินค้าเป็นประเภทไหนหรือว่าเราจะขายของเกี่ยวกับอะไรไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางอุปกรณ์เทคโนโลยีหรือว่าสินค้าแฮนด์เมดต่างๆนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะเราก็คือจะเรื่องของการเปิดร้านค้าออนไลน์ในการเปิดร้านค้าเนี่ยเราก็ต้องทำการลงทะเบียนแล้วก็เปิดร้านค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆที่เราเลือกนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นShopee Lazada อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็สามเนี่ยเราจะต้องทำการสร้างคอนเทนต์แล้วก็โปรโมทสินค้าของเราค่ะคือเราจะต้องลงรูปภาพหรือว่าวิดีโอให้มันน่าสนใจดึงดูดลูกค้าลงไปในแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าของเรานั่นเองค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะคือการขยายธุรกิจค่ะคือเมื่อร้านค้าของเราเนี่ยเติบโตไปจนถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็อาจจะทำการขยายตลาดไปยังตลาดต่างประเทศหรือว่าขยายสินค้าหรือว่าเพิ่มบริการต่างๆเพื่อที่จะหาเงินให้มันมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับผมสำหรับทัศนคติต่ออาชีพนะครับอาชีพขายของออนไลน์ต้องมีทัศนคติที่ดีต่อการทำธุรกิจนะครับผมมีความอดทนมีความคิดสร้างสรรค์พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมออย่างเช่นเรื่องการตลาดออนไลน์และเครื่องมือดิจิตอล อีกทั้งการบริการลูกค้าที่ดีรวดเร็วและใส่ใจมีความสำคัญอย่างมากในอาชีพนี้เพราะว่าจะช่วยสร้างความประทับใจและความนิยมจากลูกค้านะครับ แล้วก็ ต่อมาเรื่องประโยชน์ของอาชีพนะครับอาชีพขายของออนไลน์มีประโยชน์ในหลายๆด้านด้วยกันนะครับผมเรื่องโอกาสในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับสามารถเริ่มได้ง่ายไม่ต้องใช้เงินสูงเมื่อเทียบกับธุรกิจการทำธุรกิจแบบออฟไลน์นะครับ ด้านที่สองนะครับความยืดหยุ่นในการทำงานนะครับสามารถทำงานได้ทุกที่ไม่ต้องมีออฟฟิศตายตัวนะครับผมด้านที่สามสามารถหาเป็นรายได้เสริมได้โดยที่ไม่ต้องมีงานประจำนะครับ ด้านที่สี่นะครับสามารถขยายตลาดได้ง่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ด้านที่ห้าจะช่วยพัฒนาทักษะการตลาดและการจัดการธุรกิจครับ
ต่อมานะคะจะเป็นการสรุปข้อมูลจากแบบสอบถามอาชีพขายของออนไลน์ในโลกยุคใหม่กันค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้ไปสำรวจจากแบบสอบถามเกี่ยวกับอาชีพขายของออนไลน์ในโลกยุคใหม่นะครับคำถามแรกที่เราถามไปนะครับว่าคุณเนี่ยมักซื้อของออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มใดมากที่สุดโดยคนส่วนมากนะครับก็จะตอบช่องทาง Shopee ครับรองลงมาก็จะเป็น TikTok ครับ ต่อมาครับ ปัจจัยใดที่ทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าออนไลน์คนส่วนมากนะครับก็จะตอบว่าความสะดวกสบายในการค้นหาสินค้าครับแล้วก็มีโค้ดส่วนลดหรือว่าสิทธิพิเศษในการซื้อสินค้ามากกว่าซื้อหน้าร้านครับ ต่อมาครับคุณสั่งซื้อของออนไลน์บ่อยแค่ไหนคนส่วนมากนะครับก็จะตอบว่านานๆทีหรือว่าสั่งเป็นรายเดือนครับ ต่อมาครับคุณคาดหวังอะไรจากการขายของออนไลน์มากที่สุด เสียงส่วนมากนะครับตอบว่าสินค้าที่ได้รับครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสินค้าที่ได้รับอาจจะไม่ตรงปกหรือว่าอาจจะไม่มีคุณภาพตามที่ได้ปรากฏไว้ในรูปภาพทางออนไลน์ครับ ต่อมาครับคุณมักจะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ประเภทใดมากที่สุด คนส่วนมากจะตอบเครื่องสำอางครับรองลงมาจะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องนุ่งห่มครับ
ในส่วนสุดท้ายนะคะคือการสรุปการเรียนรู้ที่ได้จากการทำแบบสอบถามอาชีพการขายของออนไลน์โดยจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะมาร่วมสรุปการเรียนรู้ในครั้งนี้ด้วยขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแขกรับเชิญของเรา
ครับสวัสดีครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับแขกรับเชิญที่ทำอาชีพขายของออนไลน์ครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนเนี่ยแนะนำตัวก่อนเลยว่าชื่ออะไรมาจากคณะอะไรแล้วก็ชั้นปีอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญาศรีหงส์นะคะ มาจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาไทยชั้นปีที่1ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนิสิตครูภาษาไทยของเรานะครับก็อันดับแรกเลยเนี่ยอยากจะถามว่า ในอดีตเนี่ยเคยทำอาชีพเกี่ยวกับขายของออนไลน์ไหมครับ
เคยค่ะก็เมื่อตอนม.4 นะคะเคยขายเสื้อเชิ้ต oversize ก็คือชื่อร้านว่าเดซูมูก็จะมีแปะไว้ที่หน้า bio IG ก็คือเป็นเสื้อที่เราเนี่ยรับมาเป็นเสื้อมือสองแล้วเราก็มาทำความสะอาดแล้วก็ทำ packaging ใหม่แล้วก็ทำรายชื่อทำแพ็กเกจตกแต่งของแถมอะไรต่างๆแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของการทำอาชีพขายเสื้อเชิ้ตออนไลน์นะคะเริ่มจากอะไรเหรอคะ
ตอนช่วงนั้นมันเป็นช่วงม.4 แล้วก็เป็นโควิดพอดีแล้วก็ทำกับเพื่อนค่ะแบบว่าอยากหารายได้เสริมในช่วงที่เป็นสถานการณ์โควิดแล้วก็ตอนนั้นก็แบบอยู่ก็แบบอยากทำอยากลองทำอะไรดูแล้วก็ลองไปหาหาหลายอย่างมากจริงๆก่อนหน้านี้ลองมาหลายอย่างมากค่ะก็แบบมีทั้งขนมแล้วก็มีทั้งอย่างอื่นแล้วก็มาสะดุดตาที่เสื้อเชิ้ต oversize ก็ลองไปค้นหาหาข้อมูลแล้วก็ทำร่วมกับเพื่อนลองผิดลองถูกก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
อืมแล้วปกติเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่ชุดหรือว่าแต่งกายอะไรแบบนี้อยู่แล้วไหมครับ
ใช่ค่ะก็ส่วนตัวชอบเรื่องการแต่งตัวอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เรื่องเป็นและแน่นอนค่ะว่าเสื้อเชิ้ต oversize เนี่ยมันสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยอย่างลูกค้าที่เป็น target ของเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางผู้หญิงผู้ชายก็มีค่ะเพราะว่าเป็นเสื้อเชิ้ต oversize อยู่ที่แบบทุกคนจะออกแบบว่าจะแต่งตัวยังไงได้เลยใช่
ก็คือเปลี่ยนจากความชอบมาเป็นอาชีพนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับและอยากจะถามว่ากลุ่มลูกค้าส่วนมากแล้วที่แบบสั่งซื้อเสื้อเชิ้ตนะครับเป็นกลุ่มลูกค้าจากมาจากไหนบ้างอะครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างของเราเนี่ยขายเป็นช่องทางออนไลน์นะคะก็จะมีไลฟ์สดทาง TikTok แล้วก็มี Instagram ด้วยก็จะเป็นลูกค้าที่ มาจากเพื่อนที่ติดตามอยู่ใน IG อยู่แล้วที่เป็นเพื่อนช่วยกันแล้วก็มีลูกค้าใหม่ที่ติดตามเรามาจากทาง TikTok ก็คือเราได้ลองไลฟ์สดครั้งแรกแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยชื่นชอบในการไลฟ์สดแล้วก็ชื่นชอบเกี่ยวกับการออกแบบแล้วก็การบริการของเราก็มีลูกค้าที่ตามมาเยอะจากทาง TikTok เยอะเหมือนกันค่ะ
อาก็เป็นเทคนิคการขายที่ดีเลยทีเดียวนะ
อืม
ใช่
คะแล้วในอนาคตเรามีการวางแผนจะทำการขายในทิศทางไหนอีกคะ
ก็ถ้าในอนาคตนะคะก็คิดว่าอาจจะมีการเปิดช่องทางมากยิ่งขึ้นอย่างตอนนี้ก็จะมีทั้งIG แล้วก็มีทั้ง TikTok ในอนาคตหากว่ามีการสามารถเพิ่มลงตะกร้าของ TikTok ได้ก็อาจจะทำแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นช่องทางการไลฟ์สดเนี่ยเราจะได้พูดคุยกับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นก็รู้สึกว่าจะสะดวกในส่วนตรงนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็อยากจะถามสุว่าจากที่เราทำอาชีพเคยทำอาชีพขายของออนไลน์เกี่ยวกับเสื้อเชิ้ตมาเนี่ย เราได้ใช้ทักษะอะไรบ้างแบบทักษะที่จำเป็นจะต้องมีเลยครับ
ใช่อย่างตอนแรกเลยนะคะ ตอนนั้นอายุ 16 เองค่ะ อยู่ม.4 แน่นอนค่ะว่าทักษะที่ได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นก็คือทักษะเกี่ยวกับการพูดการนำเสนอแล้วก็เชิญชวนลูกค้า ให้มีความสนใจในสินค้าของเราเพราะว่าเราต้องมีการถ่ายทอดแล้วก็มีการพูดถึงสินค้าของเราว่าเราจะนำเสนอของเขาในรูปแบบไหนการบริการเราจะส่งให้เขาเป็นยังไงเราก็คือต้องมีการวางแผนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดการสื่อสารหรือจะเป็นเกี่ยวกับการวางแผนการทำงานทั้งการจัดแบ่งเวลาการเตรียมตัวกันเพราะว่าอย่างการทำงานของเราอะค่ะเราทำร่วมกับเพื่อนเราทำกันสองคน และแต่ว่าการบริการของเราก็คือเราจะต้องทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดก็คือเราจะรีดแล้วก็ซักทำทุกอย่างแบบว่าให้ดูดีเหมือนได้มือหนึ่งเลยค่ะใช่
เทคนิคการสื่อสารแล้วก็การวางแผนก็เป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมคะแล้วก็เราทำอาชีพนี้ควบคู่กับการเรียนไปด้วยใช่ไหมเรามีเทคนิคการแบ่งเวลายังไงคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็อย่างตอนนั้นอยู่ในช่วงม.4 นะคะก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดก็มีการเรียนออนไลน์ก็เลยมีการแบ่งเวลาก็คือตอนเช้าอะค่ะจะเป็นการเรียนปกติเลยแล้วก็ช่วงหลังจาก4โมงที่เลิกเรียนแล้วเนี่ยก็จะมาเกี่ยวมา research แล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าแล้วก็จะมาค้นหาข้อมูลต่างๆพร้อมกับแพ็คของรีดผ้าแล้วก็เตรียมจัดส่งแล้วก็มาคัดว่าตัวไหนที่มีตำหนิเนี่ยเราก็จะไปทำการเช็คตำหนิแล้วก็ตัวไหนที่ไม่สามารถที่จะมาจัดจำหน่ายได้เราก็จะไม่นำมาจัดจำหน่ายแล้วก็เป็นการแยกให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะจะเป็นช่วงหลังเลิกเรียน
ก็ถือว่าเป็นความมีวินัยอีกอย่างหนึ่งของแม่ค้านะครับเพราะว่านอกจากจะขายของแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องเรียนไปด้วยครับ
ใช่
ครับและคำถามต่อมานะครับก็อยากจะถามสุว่าความท้าทายหรือว่าจุดข้อจำกัดของการทำอาชีพเนี้ยครับมันคือเราต้องเผชิญกับอะไรบ้างอะครับ
แน่นอนค่ะว่าเป็นธุรกิจแรกต้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกการติดต่อสื่อสารในช่วงแรกๆเนี่ยก็มีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับบริษัทที่เราอาจจะยังไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่หรือบางทีเนี่ยก็เสี่ยงที่จะโดนโกงก็คือต้องมีการเช็คให้ดีๆอย่างปัญหาที่เคยเจอมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขนส่งค่ะที่ ทางเราเนี่ยส่งไปตามเวลาปกติแต่ว่าทางขนส่งเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดในการขนส่งก็เลยทำให้มีการล่าช้าในบางส่วนจึงทำให้อาจจะมีผลเกี่ยวกับการส่งของช้าในบางส่วนตรงส่วนนี้เราก็เลยต้องมีการคุยกับทางบริษัทแล้วก็เป็นการเซ็นสัญญาให้มันเรียบร้อยเพราะว่าจะได้ไม่ส่งผลเสียต่อเราแล้วก็ทางบริษัทแล้วก็ทางลูกค้าเองด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืมน้องสุเก่งมากเลยนะคะที่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อยากถามความรู้สึกของน้องสุค่ะที่ได้ทำอาชีพขายของออนไลน์
ก็รู้สึกประทับใจมากๆค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ทำธุรกิจอย่างจริงจังครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้จับเงินหมื่นในตอนนั้นซึ่งตอนนั้นอยู่ม.4 ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าตอนนั้นจะอยู่ม.4 แล้วจะมาทำอะไรแบบนี้พอมันทำได้ก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ประทับใจมากๆแล้วก็โชคดีด้วยที่ว่ามีคนรอบข้างดีมีเพื่อนๆแล้วก็คนในครอบครัวคอย support
ในวันนี้นะครับเราก็ขอขอบคุณสุกัญญามากๆเลยนะครับเราได้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพขายของออนไลน์เนี่ยหลายด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นทักษะหรือว่าการเริ่มแรกในการขายของออนไลน์เนี่ยว่ามีจุดเริ่มต้นยังไงครับขอขอบคุณสุกัญญามากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนสุดท้ายในการจะมาสรุปการเรียนรู้ของเรากันก็คือเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันครับหลังจากที่เราเนี่ยได้มีแขกรับเชิญเกี่ยวกับอาชีพขายของออนไลน์ครับก็คือปัจจุบันเนี่ยอาชีพขายของออนไลน์เนี่ยมีมากมายแล้วก็แพร่หลาย
อืม อืม อืม
มีแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มพวกเราเนี่ยคิดว่าแพลตฟอร์มอะไรที่แบบคิดว่าแบบมันเป็นที่นิยมมากที่สุดแล้วก็เพราะอะไร
จากข้อมูลที่ได้นะคะก็ ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่องทางShopee Lazada หรือว่าแบบ TikTok Shop ค่ะเพราะว่ามันเป็นช่องทางที่คนเนี่ยให้ความสนใจในปัจจุบันเนาะแล้วแบบว่าผู้คนเนี่ยเข้าไปใช้งานแพลตฟอร์มเหล่านี้มากมันจึงเป็นอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้ผู้ขายได้มีโอกาสขายสินค้ามากขึ้นนั่นเองค่ะอืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดเลยนะครับ
ใช่ ใช่
และต่อมานะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่ชอบขายของออนไลน์เนี่ยเขามีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรเหรอครับ
อืม
ครับจุดเริ่มต้นนะครับจากกรณีศึกษาของแขกรับเชิญเมื่อกี้นะครับเราก็จะเห็นว่าจุดเริ่มต้นของเขานะครับคือมาจากความชอบก่อนครับเขาชอบแล้วเขาก็นำไปต่อยอดเป็นอาชีพต่อไป
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใครใครหลายๆคนที่ทำอาชีพขายของออน่ไลน์เนี่ยเปลี่ยนจากความชอบมาเป็นอาชีพหรือว่าเปลี่ยนจากงานอดิเรกที่ตัวเองทำเนี่ยมาเป็นอาชีพแล้วก็สร้างเงินให้กับเราด้วยครับ
อืมความชอบ ใช อืม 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 ถูกต้อง
ก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับก็คือทักษะที่จำเป็นจะต้องมีในอาชีพขายของออนไลน์พวกเราคิดว่ามีทักษะอะไรบ้างครับ
ใช่ อย่างแรกเลยเนาะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยทักษะการสื่อสารจำเป็นอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะต้องใช้จุดเนี้ยเป็นจุดขายสินค้าของเราค่ะและอีกทักษะหนึ่งเลยนะคะที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยก็ได้จากกรณีศึกษาอย่างคุณสุเหมือนกันนั่นก็คือทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั่นเองค่ะอย่างคุณตู่ตัวอย่างนะคะเขาบอกว่า
อืม
มีปัญหาเกี่ยวกับขนส่งอะไรอย่างนี้เราก็จะต้องคิดและต้องประเมินแล้วว่าปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้มันคืออะไรมันต้องแก้ปัญหายังไงอันนี้ก็เป็นทักษะจำเป็นเหมือนกันสำหรับคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะอืม
อ่าใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนสรุปของเรานะครับแล้วก็ขอสรุปง่ายๆว่าอาชีพขายของออนไลน์เนี่ยเป็นอาชีพที่ใครหลายๆคนเนี่ยมีความชอบ
อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยเริ่มมาจากความชอบหรือว่างานอดิเรกของเราก่อนก็เลยเปลี่ยนจากความชอบนั้นมาเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราครับโดยอาชีพนี้เนี่ยอาชีพของออนไลน์เนี่ยอย่างที่เราทราบครับว่าเราจะต้องขายบนแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Shopee TikTok หรือว่า
อืม อืม
Lazada ครับโดยคนส่วนมากเนี่ยเขาก็จะชอบขายทาง Shopee หรือว่า TikTok ครับเพราะว่ามันมีความสะดวกแล้วก็มีโค้ดส่วนลดเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับก็คือทักษะที่จำเป็นก็คือทักษะขายของออนไลน์อย่างแรกเลยก็คือการสื่อสารครับเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยมันเหมือนเป็นการโน้มน้าวจิตใจให้คนเนี่ยมาซื้อของร้านเรามากขึ้น
อืม อืม อืม
รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
อ๋อ
การขายของออนไลน์เนี่ยมันมีหลายด้านที่เราจะต้องประสานงานกันไม่ว่าการแพ็คสินค้า
อืม
งานหลังร้านหรือว่างานหน้าร้านเนี่ยเพราะฉะนั้นเราการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็ถือว่าเป็นทักษะที่จำเป็นเหมือนกันครับ
อืมถูกต้อง
ในการทำแบบสำรวจหรือว่าการทำแบบสอบถามเกี่ยวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเราได้ข้อมูลส่วนสรุปเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเราในครั้งนี้มากๆเลยนะครับ
อืม ถูกต้องค่ะ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับรายวิชาการแสวงหาความรู้เรื่องอาชีพและธุรกิจในโลกยุคใหม่ก็คืออาชีพขายของออนไลน์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
อืมค่ะ